ส่งได้
เอาละครับเริ่มเซตที่2
หมอกีฬาได้แต้ม
ลูกแรกเจ้าท็อปแจกคะแนนให้มอกีฬาไป
0-1
แจกแต้มไปแล้วลูกที่ 2กะวัดเลยนะครับถ้าเกิดเสิร์ฟข้ามก็เป็นคะแนน
กีฬาได้แต้ม 0-2
ลูกนี้เห็นไหมแล้วครับโอ้โหวัดลูกนี้แก้ไขข้ามมาโอ้โห
บอยไทยได้แต้มเปลี่ยนทรง
เตะซันแบ็ก ไม่ข้าม
2-1
โอ้นี่เสิร์ฟดีแล้วครับเริ่มมาแล้ว
มอกีฬาได้แต้ม
โอ้โหเสิร์ฟดีลูกที่ 2เอาละครับ
ดีมอกีฬาได้แต้ม
เสิร์ฟเอสลูกที่2ครับจะเดียว
4-1
ขึ้นนำ4-1ลูกที่2โอ้ลูกที่ 3นี่ออกไปนิดเดียว
ออกบอยไทยได้แต้มเปลี่ยนทรง
มาชมเกมเสิร์ฟของเจ้าท็อปบ้าง
2-4
2-4ลูกแรกเป็นไง ลูกนี้ออก
ออกหมอกีฬาได้แต้ม2-5
2-5ตรงนี้ปั่นหยอดก็ไม่ข้ามครับตรงนี้เฉือนบางไปนิด
หมอกีฬาได้แต้ม 2-6
2-6โอ้ลูกนี้เสิร์ฟข้ามก็ได้แต้มครับ
บอยไทยได้แต้มเปลี่ยนทรง6-3
ติดบล็อกโอ้
ดีหมอกีฬาได้แต้ม
โห ติดบล็อกอย่างใหญ่ครับลูกนี้
7-3
เสิร์ฟดีอีกแล้วครับโอ้โหจี้ไปที่เจ้ากรตัวเดียวเลย
กีฬาได้แต้ม
ปกติตัวทำนี่ก็พื้นจะอ่อนกว่าตัวยกนะครับ
นักกีฬาเส้นหลังครับทีมบอยไทยขอเวลานอก
บอยไทยต้องขอเวลานอกนะครับ
สนามครับ
หลังจากบอยอุทัยขอเวลานอก
8-3
ตอนนี้สู้กันต่อคะแนนที่8-3โอ้โห
บอยไทยได้แต้มเป็นทรง
ขอเวลานอกได้ผลครับ มาเบรกเกมเจ้าเดียวครับ เจ้าเดียวเลยเสิร์ฟไม่ข้ามเลยครับตอนนี้
4-8
4-8โอ้ลูกนี้ยังเกี่ยวได้อยู่เตะเอ้าแก้ไขด
นักีกีฬาได้แต้ม
เล่นคนเดียวเลยนะครับ เล่นคนเดียวเพราะว่าเปิดลูกแรกไม่ออก
4-9
ลูกนี้เตะโอ้โหเสิร์ฟออกไปไกลครับลูกนี้
นักกีฬาได้แต้ม
กะจังหวะลูก ยกน่าจะประมาณยกเท้าเร็วไปหน่อย
40
4-10นี่เปิดเจ้าเท่ง เจ้าบีมเตะออกโอ
ออกบอยไทยได้แต้มเป็นทรง
้
15
10-5ตรงนี้แตะหยอดเจ้ากอนเปิดเสียแต่ว่าแก้ไขดีครับโอ้โหเรลอยตัว
น้องแข็งบอยไทยได้แต้ม
เอี้ยวตัวเตะแก้ไขดีครับ นี่คือตะกร้อวัดภูเขาดินนะครับ ประจำปี 2566 รอบรองชนะเลิศ คู่แรกนะครับรอบรองชนะเลิศใครจะผ่านเข้าไปรอชิงชนะเลิศนะครับ
16
ตรงนี้เจ้ากรเปิดดี ยกสวยนิ่งมากโอ้โหเตะหาย
ดีบอยไทยได้แต้ม
10-7ตอนนี้เหลืออยู่3คะแนน ลูกนี้ว่าไงเจ้ากรแต่ยอดเจ้าเท่งจับ1จับ2เจ้าบีมเตะก้างคอดโอ้โหออกครับลูกนี้
ออกบอยไทยได้แต้มเป็นทรง 80
เจ้าเท่งเปิด1เจ้าบีมตรงนี้แก้ไข เตะโอ้โห
บอยไทยได้แต้ม
ลูกนี้ แม่ กองเชียร์นี่ร้องสะใจมากแม่ กองเชียร์ผู้หญิงนะครับ
90
9-10เจ้าเดียวเปิดสวยเจ้าบีมโอ้โหลูกนี้
บอยไทยได้แต้ม
ยกไปหัวเสาไกลไปหน่อย
คู่ต่อไปครับตะกร้อบาบ้าพบบอยอุทัยบีครับนักกีฬาเตรียมตัวให้พร้อมครับ
10 เท่า
10 เท่าตอนนี้ ลูกนี้โอ้โหลูกนี้เจ้าแต้มเกี่ยวด้วยหลังเท้าลูกนี้เตะดีแหมเปลี่ยนตัวลงมา
ดีนักกีฬาได้แต้ม
ต้องให้รุ่นพี่ลงมาแทนเจ้าเท่งนะครับ
11-10
11-10โอ้ลูกนี้ออกไป
ออกบอยไทยได้แแต้ม11 เท่า
โมกีฬาอย่าให้เสียบอยเข้าเป็นรอชิงนะครับ เพราะว่า คู่ต่อไปนี้
ได้แต้ม
เสียบอยเจอเสียอุบ ถ้าเกิดเสียบอยเข้าไปชิงกันเองอาจจะไม่มีรอบชิงชนะเลิศนะครับเพราะว่าเขาชิงกันเอง
11-12
ตอนนี้ยังตามอยู่1คะแนนแล้วเซตก็ตามอยู่1เซต จะมีเซตที่3หรือเปล่า
เสียลูกสุดแขนมอกีฬาได้แต้มเปลี่ยนส่ง
โอ้โหเนเสียครับเป็นแต้มของมกีฬา มหาลัยกีฬา วิไลพละ ศึกษาเพชรบูรณ์ ชื่อย่อนะครับมกีฬา13
12เท่า
เท่า ตรงนี้เสิร์ฟเสีย
มอกีฬาได้แต้ม
แหมวัดครับวัดไปเลย เสิร์ฟข้ามก็เป็นคะแนน
12-13
12-13ลูกนี้ออกครับ แหม ผู้ช่วยสองยังไม่เห็นเลย
ลูกดีบอยไทยได้แต้ม
โอ้ดียังไง โอ้ยดูภาพรีเพลย์นี่ โอ้โห ผู้ช่วยยังมองไม่เห็นแล้ว เดี๋ยวจะทำภาพช้าให้ดูนะครับว่าดีหรือออกลูกนี้
13 เท่า
13 เท่า ไม่เป็นไรครับ เราไม่มีภาพVR ตัดสินผิดพลาดก็ได้ครับกรรมการไม่ว่ากันครับ
บอยไทยได้แต้มเปลี่ยนส่ง
มันเป็นสีสันครับผม
13-14
13-74ลูกนี้เสิร์ฟดีโอ้โหโอ๊ตแตก
ได้แต้ม
นานๆแตกทีครับ โอ๊ตตีตะขอ
14 เท่า
โอ้โหนี่เตะหายครับ
บอยไทยได้แต้ม15
โอ้โห นี่
บอยไทยได้แต้มเปลี่ยนส่ง
เสิร์ฟไม่ข้ามครับอยู่ช่วงท้ายเกมแล้ว
16-14
16-14เรียบร้อยโอ้โหลูกนี้
กองกีฬาได้แต้ม
เปิดด้วยหลังเท้าอีกแล้วโอ้โห สไตล์เดียวกันเลยครับแม่เมื่อกี้ ก่อนหน้านี้เจ้าแต้มก็เปิดด้วย หลังเท้า
16-15
มาแล้วครับ
กองกีฬาได้แต้ม
เริ่มแจกแต้มอีกแล้ว
16 เท่า
16 เท่า ตรงนี้ปั่นยอดไป เจ้าแต้มเตะไกลเกี่ยวได้เอา ลูกนี้ติดบ้าง เอา ยังกันว่าไงเตะเองเอาละครับลูกสามลูกพีโอ้ย
บอยไทยได้แต้มเปลี่ยนทรง
โอ้โหลูกนี้เตะเสียเองครับลูกนี้ แหม แรลลี่กันอย่างมันครับคะแนนนี้
16-17 ออกบอยไทยได้แต้ม
โอ้โหเลเสิร์ฟออก
16-18
16-18ตรงนี้แต่ยอดจะโอ๊ตเกี่ยวจับหนึ่งจับสอง จะก้อนเตะออกโอ้โหลูกนี้ออกอีกแล้ว
ดีบอยไทยได้แต้ม
โอ้โห ไม่มีใครดูทันครับนอกจากกล้อง VAR กรรมการให้ลงครับลูกนี้
16-19
16-15โอ้ลูกนี้เตะพัดออกไป
บอยไทยได้แต้มเปลี่ยนทรง แต้มเดียวเกม 20-16
20-16ไม่มีเซตที่3ครับลูกนี้เอาเกี่ยวราคาอีกแล้ว แหมโอ้โหลูกนี้เรียบร้อย
กองกีฬาได้แต้ม
ยังอยู่ครับ ลูกแบบนี้ไม่ได้ฟุกนะครับฝึกซ้อมมานานครับลูกนี้เจ้าแต้ม
20-17กองกีฬาได้แต้ม
ครับยังอยู่ครับยังอยู่จะมีเส้นที่3หรือเปล่าตอนนี้
20-18
20-18ตรงนี้ตัดยอดเอาเกี่ยวได้ ว่าไงเจ้าบีมเอาโห เอาข้ามมาอีก เจ้าท็อปโอ้ย โอ้ยตรงนี้ยังอยู่ ว่าไงเจ้าบีม เตะเรียบร้อยโอ้โหแรลลี่กัน
แต้มเปลี่ยนทรง
แหม อาจจะวัดกันอาจจะเป็น แต้มที่โชค พาไปสู่แชมป์ก็ได้ครับลูกนี้ใครจะรู้ครับ ถ้าเกิดเตะเสียลูกนี้ก็แพ้ไปแต่ว่า อาจจะเป็น ลูกโชคดีครับ ลูกนี้ก็ได้
19-20
19-20เซตที่2โอ้มาจริงๆครับมาจริงๆมา
ได้แต้ม
เกิดอะไรขึ้นครับมา แต้มเท่าแล้วครับตอนนี้ ความมันเริ่ม ตอนท้ายเกมนี่เอง
ดิวพ่วงไม่เกิน25คะแนน20เท่า
เดี๋ยวไม่เกิน25คะแนนนะครับตอนนี้20เท่า โอ้ย
ไผ่ได้แต้ม21-20
ยังเปิดสวยว่าไงจะแต้มจะบีมเตะหาย
กีฬาได้แต้ม
ยังอยู่ครับยังอยู่
21เท่า
21เท่า โอ้ไม่ข้ามอีกแล้วโอ้โห
ได้แต้ม
แม่ ฝั่งนี้ก็ขออีกคะแนนเดียว
22-21
จะถึง25เลยไหมครับนิวครับ ว่าไงครับตรงนี้ตายอดเจ้าแต้มแต้มจับ1จับ2เจ้าบีมเตะหาย
กีฬาได้แต้ม
เอาละครับ ยังอยู่ครับ เจ้าเดียววัดลูกที่2ยังไม่ข้ามครับดูสิว่าลูกที่3จะข้ามไหมครับลูกนี้2ครั้งที่ผ่านมาไม่ข้ามครับลูกเสิร์ฟเจ้าเดียว ตอนนี้อยู่ในช่วงระหว่างการดิว ไม่เกิน25คะแนน
22 เท่า
ตอนนี้22 เท่า โอ้ลูกนี้พลิกลึกได้ผลแล้วครับ
นักกีฬาได้แต้ม
มา หลังจาก ทำมา2 ครั้ง2 คราด้วยกันนะครับมาลูกนี้ กะวัดไปเลยครับได้ก็ได้ไม่ได้ก็คือเสียแต้ม มาดูสิว่าเจ้าท็อปจะทำยังไงลูกนี้
22-23
เสิร์ฟออกโอ้ยมีเซต 3 จริงๆครับ
ออกนักกีฬาได้แต้มแต้มเปลี่ยนเกมนักกีฬาเส้นหลังเปลี่ยนแดน
ถ้าเกิดได้แชมป์นี่
สรุปผลการแข่งขันในเซตที่ 2มอกีฬาเป็นฝ่ายชนะด้วยคะแนน
น่าจะเป็นลูกนั้นแหละครับ
24-22 นักกีฬาพัก
พักครับติดตามเซต3กันได้ในคลิปต่อไปนะครับ แม่ลูกนี้ต่อชะตาต่อชีวิต ไม่แน่ครับตะกร้ออะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผม